นะครับมาแบ่งปัน แนวทางปังๆของ พี่น้องสปป.ลาวนะครับหลังจาก เมื่อวันพุธที่แล้วนะครับหวังว่าคงจะจวดจ้าดกันเนาะ วันพุธที่แล้วเท้าความนิดหนึ่งอาจารย์ให้น่าจะเป็น วิ่งรูดสองนะครับมันเป็นผลบนน่าจะ ส่วนเจาะก็น่าจะได้ถ้ากลับเนาะบางคนไม่กลับอ่ะวันนี้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาพบมาเจอกันนะฮานอยนะครับ วิ่งรูดสี่นะครับ เน้นไปที่สี่หนึ่งหนึ่งสี่และสี่ห้าห้าสี่ นะครับนะฟังเด้อพี่น้อง ฮานอยของอาจารย์ เล่นได้สองที่หวังผลนะครับก็คือ เน้นนะครับปกติและ วี ไอ พี นะถ้าจะเอาไปเล่น นอยอื่นก็ไม่ได้ห้ามเลยนะครับแต่อย่าไปเล่นมากนะบาทเดียว เพราะ มันไม่ใช่สูตรของมันนะ มันมีความเป็นไปได้ เหมือนกันแต่มันจะไม่ชัวร์เหมือนปกติและ วี ไอ พี นะเน้นการรูดนะพี่น้องการรูดนะเพราะเราแข่งกับโปรแกรม นะ นะเราแข่งกับโปรแกรมเราเราหาเงินเอานะ อันนี้คือฮานอยนะ ต่อไปลาวนะ ลาวพุธที่ผ่านมาใครได้บ้างนะครับขอถามหน่อยบางคนก็ไม่กลับก็เป็นเพราะอะไรอาจเป็นเพราะอาจารย์ให้สองหก ก็เล่นจะสองหกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วบางคนว่าเล่นแต่ตัวที่แดงๆที่อาจารย์ให้เลขสามตัวหางเดียว อันนี้คือตัวเน้นพี่น้องแต่ยังบอกว่าเน้นอย่าเล่นตัวเน้นให้เน้นการรูด อ่าคือการหวังผลน่ะคือรูดนะเราจะมาหลักหน่วยหลักสิบ นะมาตัวอะไรก็แล้วแต่นะ มาบนมาล่างเราได้หมด นะแล้วก็มาเน้น หมายหมายความว่ามาเน้นก็คือมาเพิ่ม นะตัว ตัวเลขสามตัวมาเล่นสามตัวก็ได้หรือมาเพิ่มตัวเลขท้าย สามตัวยัง จะพูดอย่างนี้นะ ใครได้บ้างนะอาจารย์เป็นคนคำนวณก็ไม่ไม่เล่นนะครับตัวเจาะนี่ไม่เล่นนะอาจารย์จะรูดนะ คือมันได้ตังค์นะแม้เราเราไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนบางทีอาจจะเจาะข้ามหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ ความชัวร์เนี่ยคือตัวเด่นเนี่ยมันมาแน่นอนอาจจะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบ นะ อย่างนี้เราก็ไม่รู้นะเมื่อกี้มันก็มาหลักอะไรล่ะ หลักหน่วยตัวรูดนะครับถ้ารูดมันมันจะ สิบเก้าประตูบนสิบเก้าประตูล่างมันได้หมดถ้ามันมาบนมาล่างเราจะได้สองเด้ง อันนี้คือพวก นักลงทุนนะครับอ่ะวันนี้นะครับ นะประจำวันศุกร์นะครับเป็นตัวนี้ อย่าช้าเด้อนะครับมีการ อั้นหรือลดเรทลดนะถ้าอาจารย์ปล่อยไปนะครับนะ ประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับตุลาคมวิ่งรูดสามเน้น ตัวเน้นคือตัวสีแดงนั่นแหละก็คือสามศูนย์ศูนย์สามและสามเจ็ดเจ็ดสาม นะ ความชัวร์ก็คือรูดนะครับแล้วก็มาเล่นเลขสามตัวแค่นั้นพอ สามตัวอาจจะจัดหกกลับก็ว่ากันไปนะครับ หรือจะมาซ้ำตัวสามศูนย์ก็ว่าไป นะครับอันนี้คือแนวทางพี่น้องสปป.ลาวเด้อ นะ รู้นะครับทันไหมนะ จะบอกว่าไม่กลับละ ถ้ารูดมันได้ตังค์นะพี่น้องมันกลับให้เมื่อเด้อ เรามาพูดถึงตัวเด่นรัฐบาลนะครับสำหรับคนที่ไม่เห็น ตัวเด่นของอาจารย์ ตัวไหนล่ะทุกคนนะ พอจะรู้ไหม งวดนี้นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นสองนะครับไลฟ์สดก็บอกเลยอาจารย์บอกว่าสองคือบนนะครับอาจารย์ให้ตัวเด่น สองและสามนะ ตัวเด่นละสามหางสองก็ให้สองห้าสองหก สองเจ็ด เนาะในชุดเต็มของเบฟ้าบางคนก็ซื้อสองหกไม่กลับ และอาจารย์ก็บอกว่าบนเพราะฉะนั้นก็ซื้อทุกตัวไปกลับ อันนี้คือที่ผ่านมา ของงวดนี้อาจารย์ให้ไปศูนย์และหก นะใครจำได้ว่าตัวไหนบน วันพุธที่แล้วอาจารย์ก็บอก นะครับอาจารย์ อาจารย์บอกตัวไหนทุกคน มีศูนย์และหกอาจารย์เด่นตัวไหนบน บนนะครับหลายๆคนน่าจะรู้รู้รู้เนาะอ่าบนคือหกนะครับบนคือหกฟังนะใครที่ยังไม่เห็น นะ อ่ะชุดเต็มนะครับ ตามนี้ เห็นไหมสังเกตเลขสามตัวนะครับอาจารย์เอาไปที่หก ทุกหาง นะครับ อาจารย์ไป ทุกหาง คือเน้นไปตามนั้นเลย นะครับส่วนลอตเตอรี่ที่ซื้ออาจารย์ซื้อไปอยู่ ทั้งสองหลักนะครับ สองหลักก็คือหลักหก ก็ซื้อไปอยู่อ่ะฟังตามนี้จะสิหูตัวเด่น เนี่ยอาจารย์ก็จะบอกอยู่นะเพราะเด่นเด่นหกและเด่นศูนย์เนาะ ตัวเด่นหลักหน่วยของอาจารย์ไม่ว่าบนหรือล่าง มันเด่นที่ ศูนย์และหนึ่ง ศูนย์และหนึ่ง ก็แสดงว่าบนอาจารย์ให้เน้นไปที่ตัวไหนนะที่หูเนาะถ้าล่างนะมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว มันคงไม่ออกศูนย์ศูนย์อีกเนาะ อาจารย์ก็จะเล่นสองหางแรก ของศูนย์ ซ้ำเปิดแท่งนะอาจารย์บอกซ้ำนี่คือที่พ่อหูอยู่เนาะอันนี้ลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไล่เบิ้งให้ เดี๋ยวจะไล่เลยลอตเตอรี่ล่างเออ หลายแห้ง เดี๋ยวสิเรียบเรียงให้เด้อ ลอตเตอรี่มันคือล่างนั่นแหละ แต่ล่างคือบนบนคือล่างเป็นไปได้หมดเด้อ เดี๋ยวสิไล่เบิ้งมันหลายตัวเพราะ อาจารย์กลับด้วยลอตเตอรี่เดี๋ยวขอขอเรียบเรียงเดี๋ยวจะให้ดูใครอยากดูลอตเตอรี่แล้วทุกคนเจ็ดชุดแปดชุดนะเบิ่งเอา อันนี้คือหางแรกแปดชุด เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนี่ยเห็นบ่ แปดชุด เออ แวบๆอันนี้ก็แปดชุดนะอันนี้คืออันนี้คือล่างโดยตรงเด้พี่น้อง เออ อันนี้ก็แปดชุดอ่าเล่นไปแค่สี่หางนะนะครับหางละ เด่นละสองหางเนาะนะ อาจารย์เล่นเล่นขนาดนี้ก็สิบ่เล่นจักน้อยเนี่ยบ่ ก็ชิดให้ชิดแบบนี้ไหมเห็นบ่ ใครใครเบอร์ใครไม่ชัด <laughs> อาจารย์ไม่พูดนะครับ ใครว่ามันเบอร์ใครว่าไม่ชัด สองหางนี้ และส่วน ตัวบน ก็เอามาซื้อเป็นลอตเตอรี่เหมือนกันเพราะมันเด่นมาก ตัวนี้ตัวนี้อาจารย์จะกลับนะครับตัวนี้เน้น ตัวนี้มันเป็นเน้นเน้นบนแต่ว่ามันเป็นศูนย์ก็ถึงกลับ เพราะบนเป็นล่างล่างเป็นบนอาจารย์อาจารย์ชอบตัวนี้มาก เด้อ ส่วนตัวนี้ก็ กันนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นบนก็เลยไม่ซื้อเยอะ เพราะฉะนั้นหลักหกอาจารย์ซื้อเป็นสองหาง หลักศูนย์ก็ ก็สองหาง ที่ให้ดูเมื่อกี้ นะหลอกการบ้านเอานะ นะน่าจะ <coughs> น่าจะดูออกเนาะให้ลอกแล้วอืม ให้ลอกการบ้านไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะไปหา นะครับอืมลอกข้อสอบไปแล้วไปหาจัดนะครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ นะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับ